ภารกิจสุดระห่ำการต่อสู้กับเหล่าทรชนคนทำลายชาติจากนายร้อยตำรวจหนุ่มและผองเพื่อนผู้ผันตัวเองไปสู่การเป็นตำรวจตระเวนชายแดนในยุคก่อตั้งและต้องเผชิญภัยที่มองไม่เห็นทั้งจากอริราชศัตรูและการวางเฉยรวมทั้งความย่อหย่อนต่อหน้าที่ของเหล่าผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เอง รางวัลหนังสือดีเด่นประจำปีพุทธศักราช 2523 จากคณะกรรมการแห่งชาติว่าด้วยการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาตินี่คืออีกหนึ่งสุดยอดผลงานจากศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์ประจำปีพุทธศักราช 2541 นายตำรวจนักเขียนพลตำรวจเอกวสิษฐ์เดชกุญชร ลว.สุดท้าย เมื่อตื่นขึ้นอีกครั้งหนึ่งนั้นวีพบว่าตัวเองอยู่ในความมืดสนิทเสียงจักจั่นเลไลและแมลงไร้ชื่อดังเซ็งแซ่แต่วีไม่ได้ตื่นขึ้นเพราะเสียงเหล่านั้นวีเงี่ยหูฟังอยู่ครู่หนึ่งจึงได้ยินเสียงที่ทำให้เขาตื่น มันเป็นเสียงกู่ในระยะห่างของคนหลายคนด้วยความดีใจวีเผลอตัวและจะลุกขึ้นยืนแต่แล้วก็ต้องล้มตัวลงนอนอีกและถึงกับต้องร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดที่บาดแผล นายตำรวจหนุ่มนอนกัดฟันข่มความเจ็บปวดอยู่ครู่หนึ่งเมื่อบรรเทาลงแล้ววีจึงค่อยๆทรงกายลุกขึ้นอยู่ในท่านั่งเขาเอามือป้องปากกู่ตอบไปติดๆกันหลายครั้งมีเสียงกู่ตอบแต่ยังอยู่ในระยะไกลวีเอามือควานไปข้างๆตัวและพบเครื่องยิงพลุสัญญาณที่เขาจำได้ว่าบรรจุไว้แต่ยังไม่ได้ใช้ตั้งแต่ตอนบ่ายวีกระวีกระวาดหยิบมันขึ้นมาแล้วยิงมันขึ้นไปเบื้องบนยังไม่มีพิธีรีตอง อีกนานแสนนานวีจึงแลเห็นแสงไฟฉายแล้วได้ยินเสียงคนพูดเสียงฝีเท้าย่ำบนใบไม้และกิ่งไม้จนในที่สุดร่างของคนในเครื่องแบบจำนวนหนึ่งจึงปรากฏขึ้นในแสงไฟฉายแม้จะเห็นเพียงเป็นเงาดำแต่วีก็บอกได้จากหมวกไบเล่ที่คนเหล่านั้นสวมว่าตำรวจชายแดนได้บุกบั่นเข้ามาจนถึงแล้ว วีไม่ได้คิดว่าตนจะยินดีในการรอดชีวิตของตนนักกระทั่งตาพร่าลงนั่นแหละเขาจึงรู้ว่ามันพร่าลงเพราะน้ำตาที่เอ่อออกมาโดยไม่รู้ตัววียกหลังมือขึ้นปาดมันออกยังไม่อับอายเมื่อเขาแลเห็นชัดอีกครั้งหนึ่งเขาจึงแน่ใจว่าตำรวจชายแดนเหล่านั้นคือตำรวจพลร่มค่ายนเรศวร วิธีนำเอาผู้บังคับค่ายพระยอดเมืองขวางออกจากป่าลึกแห่งนั้นอาจจะทุลักทุเลอยู่มากสำหรับผู้ปฏิบัติแต่วีไม่ได้เห็นแววของความย่อท้อหรือแม้แต่ความรำคาญจากสีหน้าและกิริยาท่าทางของตำรวจพลร่มทุกคนทำหน้าที่อย่างฉับไวกระฉับกระเฉงวีถูกอุ้มและให้ลงนอนบนเปลสนามและตำรวจพลร่มสี่นายก็นำเขาออกไปจากที่นั่นทันที แต่นั่นก็หลังจากที่เจ้าหน้าที่พยาบาลจะได้ตรวจและแต่งบาดแผลกับฉีดยา 2-3 เข็มให้แก่เขาแล้ว ขณะที่นอนหงายและร่างโยนขึ้นลงตามจังหวะการเดินของผู้แบกหามและความรุ่มดอนของภูมิประเทศอยู่นั่นเองวีถามและได้รับคำตอบจากตำรวจพลร่มถึงความเป็นมาของการช่วยชีวิตเขา ตำรวจพลร่มผลัดกันตอบคำถามของเขาว่าในทันทีที่ปรากฏเฮลิคอปเตอร์ตำรวจหมายเลข1413ผิดเวลาไม่ไปถึงค่ายพระยอดเมืองขวางตามกำหนดและสอบถามไปยังต้นทางก็ได้รับการยืนยันว่าเครื่องบินได้ออกเดินทางไปนานเกินสมควรแล้วค่ายพระยอดเมืองขวางก็แจ้งข่าวให้หน่วยเหนือและหน่วยข้างเคียงทั้งในและนอกกรมตำรวจทราบทันทีพร้อมขอร้องให้ผู้ที่ทราบเบาะแสของเฮลิคอปเตอร์เครื่องนั้นติดต่อแจ้งให้ทราบ ฐานนเรศวร85เป็นหน่วยเดียวที่ตอบให้ทราบในทันทีชุดปฏิบัติการหาข่าวของตำรวจพลร่มชุดนั้นแจ้งทางวิทยุผ่านค่ายนเรศวรที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ว่าในเวลาใกล้เคียงกับเวลาที่เฮลิคอปเตอร์หมายเลข1413ออกเดินทางมีเฮลิคอปเตอร์เครื่องหนึ่งบินต่ำผิดปกติผ่านฐานไปทางทิศตะวันตกแต่มิได้มีเหตุการณ์ผิดสังเกตอย่างอื่นใดโดยมีทิศทางที่แจ้งตรงกับเส้นทางบินกลับของเฮลิคอปเตอร์1413กองกำกับการบินลำเลียงของกองบัญชาการตำรวจชายแดนจึงสั่งให้เฮลิคอปเตอร์เครื่องหนึ่งบินออกค้นหาโดยให้เจาะจงสังเกตในบริเวณตะวันตกของฐานนเรศวร85คำบอกเล่าที่วีได้รับก็คือหลังจากที่บินออกมาจากสนามบินแล้วไม่นานนักบินรายงานว่าได้ยินเสียงของวีแจ้งอุบัติเหตุเฮลิคอปเตอร์ตกตลอดจนประมาณบริเวณที่ตกทางวิทยุอย่างชัดเจนแสดงว่าเครื่องรับวิทยุเครื่องนั้นชำรุดเสียหายจนใช้การไม่ได้แต่เครื่องส่งวิทยุยังใช้การได้ดี และเมื่อบินมาใกล้ที่ซากเฮลิคอปเตอร์เครื่องนั้นกองอยู่นักบินก็แลเห็นพลุสัญญาณและได้ยินทั้งเสียงของวีแต่ไม่สามารถจะแลเห็นซากเครื่องบินหรือร่างของนายตำรวจชายแดนเพราะความหนาทึบของป่าแต่นักบินได้นำเฮลิคอปเตอร์บินวนสังเกตภูมิประเทศจนสามารถกำหนดที่ตั้งของบริเวณนั้นลงในแผนที่ได้แล้วจึงไปลงยังฐานนเรศวร85ต่อจากนั้นชุดกู้ชีพของตำรวจพลร่มจึงออกเดินทางจากฐานนเรศวร85เข้ามาช่วยวี วีจำเป็นต้องพักแรมอยู่ที่ฐานนเรศวร85คืนหนึ่งรุ่งขึ้นเมื่อแลเห็นภูมิประเทศได้ชัดเจนแล้วเฮลิคอปเตอร์ขนาดใหญ่ของกรมตำรวจเครื่องนั้นจึงนำเขาออกจากป่าลึกแห่งนั้นตรงไปลงยังโรงพยาบาลจังหวัดอันเป็นที่ตั้งกองกำกับการตำรวจชายแดนเขตที่เขาเป็นผู้กำกับการ เครื่องบินไม่ได้ดับเครื่องยนต์เพียงแต่ส่งเขาลงที่สนามหญ้าหน้าโรงพยาบาลแล้วก็รีบบินออกไปเติมน้ำมันแล้วไปรับศพของนักบินตำรวจและช่างเครื่องอีกรอบหนึ่ง ฝุ่นนั้นเกิดจากเฮลิคอปเตอร์บินยังไม่ทันจะจางร่างของวีก็ถูกรุมล้อมโดยผู้ใต้บังคับบัญชาจากค่ายพระยอดเมืองขวางตำรวจภูธรจังหวัดทั้งนายและพลข้าราชการฝ่ายพลเรือนต่างๆของจังหวัดผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์รวมทั้งผู้ที่ไม่ปรากฏอาชีพหรือหน้าที่แต่อยากรู้อยากเห็น ช่างภาพหลายคนแย่งมุมที่ดีที่สุดและถ่ายภาพวีเสียงลั่นไกกล้องดังฉับฉับผู้สื่อข่าวคนหนึ่งเสือกไมโครโฟนเครื่องบันทึกเสียงเข้ามาที่ปากของนายพันตำรวจตรีหนุ่มแล้วก็ถาม ผู้กำกับมีความรู้สึกอย่างไรบ้างครับที่รอดชีวิตมาได้ ดีใจ วีตอบแล้วรู้สึกขันตนเองและทั้งผู้ถามคำถามนั้นไม่ต้องการคำตอบเลยเขาคิดว่าถ้ามีใครถามเขาด้วยประโยคนั้นอีกเขาจะลองตอบว่าเสียใจเพื่อดูปฏิกิริยาของผู้ถาม อีกคนหนึ่งชะโงกหน้ามาพร้อมกับสมุดบันทึกและปากกาเขาสาวเท้าตามเปลหามไปพลางถามวีว่านักบินและช่างเครื่องของผู้กำกับตายคาที่หรือเปล่าครับหรือว่าตายเพราะพิษบาดแผลในภายหลัง ผมไม่ทราบวีตอบเมื่อผมฟื้นขึ้นมาเห็นนั้นเขาตายแล้วทั้งสองคนภรรยาของผู้กำกับทราบหรือยังว่าผู้กำกับรอดชีวิตมาคำถามนั้นวีไม่ทันจะได้ตอบเพราะเขาถูกหามเข้าไปในห้องปฐมพยาบาลเสียก่อน ภายหลังจากการตรวจเอ็กซเรย์และตกแต่งบาดแผลแล้ววีถูกนำใส่รถเข็นและส่งไปยังห้องคนไข้พิเศษห้องหนึ่งของโรงพยาบาลวีรู้สึกความประทับใจในความกระตือรือร้นและความเอาใจใส่ของแพทย์นั้นเอ่อท้นออกมาเขาไม่ได้คิดว่าตนเองเป็นวีรบุรุษที่ควรจะได้รับความเอาใจใส่ดูแลเหนือคนไข้คนอื่นๆเขาเพียงแต่ต้องการความเอาใจใส่ดูแลเท่าที่คนขาหักเพิ่งจะได้รับและเขาก็รู้สึกว่าแพทย์และพยาบาลเอาใจใส่ดูแลเขาควรค่าแก่ฐานานุรูปแล้ว ผู้กำกับจะต้องรับการผ่าตัดนะครับนายแพทย์หนุ่มผู้หนึ่งบอกกับวีอย่างไม่อ้อมค้อมทำให้ผู้บังคับค่ายพระยอดเมืองขวางซึ่งเป็นคนตรงไปตรงมาและเปิดเผยอยู่แล้วสบายใจขึ้นทันที เราจะต้องผ่าตัดเอาเหล็กใส่ขาผู้กำกับและผู้กำกับอาจจะต้องอยู่เป็นแขกของโรงพยาบาลนี้หลายวันหน่อยครับ ขาของผมจะใช้การได้ดีเหมือนเดิมนะครับคุณหมอ วีถามทั้งๆที่รู้ว่าไม่จำเป็นต้องถามในขณะนั้นขาของเขาจะดีเหมือนเดิมหรือพิการในที่สุดก็ต้องรู้เองจนได้ไม่ว่าแพทย์จะบอกหรือไม่ก็ตาม ผมเชื่อว่าจะดีเกือบเท่าเดิมหรือเหมือนเดิมแต่ผู้กำกับอาจต้องงดการใช้ขาอย่างสมบุกสมบันอย่างน้อยก็สักระยะหนึ่งหลังจากที่หายแล้ว สมบุกสมบันวีทวนคำเช่นอย่างในการกระโดดร่มใช่ไหมครับนายแพทย์หนุ่มพยักหน้าและนั่นเป็นครั้งแรกที่วีเริ่มรู้สึกว่าการได้รับบาดเจ็บของเขากระทบกระเทือนต่อชีวิตในวันข้างหน้าของเขาอย่างแท้จริง นายตำรวจนายสิบและพลตำรวจค่ายพระยอดเมืองขวางทยอยและเปลี่ยนหน้ากันเข้ามาเยี่ยมวีอย่างอุ่นหนาฝาคั่งสีหน้าที่แสดงความวิตกกังวลของคนเหล่านั้นกลายเป็นสีหน้าที่แสดงความโล่งใจเมื่อทราบว่าผู้บังคับค่ายพระยอดเมืองขวางจะหายและดีเกือบเท่าเดิมหรือเหมือนเดิม นายตำรวจภูธรและนายตำรวจสันติบาลอีกหลายคนที่รู้จักและชอบพอก็ไปเยี่ยมเขาพร้อมด้วยกระเช้าดอกไม้ขนมนมเนยซึ่งไม่ช้าก็กลายเป็นกองพะเนินอยู่บนโต๊ะเก้าอี้และที่มุมห้อง ผู้ที่ทำความตื้นตันใจให้แก่คนไข้มากที่สุดนั้นได้แก่กำนันผู้ใหญ่บ้านและกสิกรชาวอีสานทั้งหญิงและชายหลายคนซึ่งไปถึงล่าช้ากว่าคนอื่นคนเหล่านั้นหลายคนไปมือเปล่าแต่ใบหน้าของทุกคนเต็มไปด้วยความวิตกและห่วงใย หญิงสูงอายุผู้หนึ่งซึ่งวีนึกไม่ออกว่าได้เคยพบกันที่ไหนและเมื่อใดพอไปถึงก็ตรงเข้าลูบหน้าลูบหลังวีพร่ำเรียกลูกหล่าลูกหล่าซึ่งเป็นคำไทยอีสานแปลว่าลูกคนสุดท้องแสดงความดีอกดีใจที่นายตำรวจหนุ่มรอดชีวิตมาได้ ประมาณ 14 นาฬิกาของวันนั้นพยาบาลสาวผู้หนึ่งจึงเข้ามาในห้องแล้วขอร้องให้ผู้ไปเยี่ยมออกไปหรือกลับไปเสียก่อนเพื่อให้คนไข้มีโอกาสได้พักผ่อน ขณะที่ผู้อื่นกำลังทยอยออกไปจากห้องอยู่นั่นเองหญิงสาวอีกคนหนึ่งก็ผลักบังตาแล้วก้าวเข้ามาในห้องในอ้อมแขนของหล่อนมีกุหลาบสีช่อโตหญิงสาวผู้นั้นแต่งกายด้วยเสื้อและสแล็กสีฉูดฉาดแบบทันสมัยหล่อนก้าวฉับๆมาที่เตียงที่วีนอนอยู่โดยไม่สนใจกับคำร้องขอของพยาบาล พอถึงเตียงหล่อนก็วางกุหลาบหอบนั้นลงบนโต๊ะข้างเตียงพลางยิ้มให้วีอย่างสนิทสนม วียิ้มตอบทั้งๆที่ยังนึกไม่ออกว่าหล่อนคือใครเขาแน่ใจว่าเคยพบหล่อนมาก่อนแต่จะเป็นที่ไหนและเมื่อใดยังนึกไม่ออก คุณวีจำหมูได้ไหมคะ ประโยคนั้นเองที่ทำให้วีนึกขึ้นได้ทันทีว่าหล่อนคือประภัสสรเด็กสาวที่เคยเป็นต้นเหตุให้เกือบจะเกิดการปะทะด้วยกำลังระหว่างคณะนายทหารและนายตำรวจซึ่งมีวีรวมอยู่ด้วยในไนท์คลับแห่งหนึ่งเมื่อหลายปีมาแล้ว วีระลึกได้ด้วยว่าประภัสสรมีบิดาเป็นนายพลในกองทัพบกหล่อนเคยเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยในสหรัฐอเมริกาหล่อนรู้จักช่อแก้วและเป็นผู้ที่เคยบอกข่าวหมั้นของช่อแก้วให้เขาทราบ เราเคยพบกันเมื่อ 3-4 ปีมาแล้วในร้านอาหารเสียงของประภัสสรพูดต่อไปตอนนั้นคุณวียังเป็นร้อยเอกอยู่คุณธนงเพื่อนของหมูเป็นคนแนะนำให้เรารู้จักกัน จำได้ครับจำได้วีรีบบอกคืนนั้นผมออกจะดูรุ่มร่ามไปหน่อยประภัสสรหัวเราะเสียงใสพลางนั่งลงโดยไม่รอให้ผู้ใดออกปากเชื้อเชิญพยาบาลสาวผู้คอยจะทักท้วงหรือห้ามปรามเมื่อเห็นหนุ่มสาวทั้งสองแสดงความยินดีที่ได้พบกันเช่นนั้นก็คงเห็นว่าหมดหน้าที่ของตนจึงค่อยๆเลี่ยงออกไปจากห้อง คุณหมูมาทำอะไรที่นี่ครับแล้วทำไมถึงทราบว่าผมป่วยวีถามเขารู้สึกว่าประภัสสรเป็นผู้ใหญ่และสวยขึ้น หมูตามมาส่งคุณพ่อค่ะคุณพ่อได้รับแต่งตั้งเป็นแม่ทัพภาคนี้แล้วก็เป็นผู้บัญชาการกองบัญชาการผสมพลเรือนตำรวจทหารของเขตด้วยคุณวียังไม่รู้หรอกเหรอครับว่าคุณวีกลายเป็นลูกน้องของคุณพ่อหมูไปแล้วนะ วีรับทราบข่าวนั้นด้วยความรู้สึกปกติเขาได้ข่าวมาก่อนแล้วว่าจะมีการตั้งกองบัญชาการผสมขึ้นแต่ก็ไม่ได้คิดว่าจะรวดเร็วถึงเพียงนั้นเขาตั้งใจว่าจะต้องรีบศึกษารายละเอียดเรื่องนี้จากค่ายพระยอดเมืองขวาง การสนทนากันต่อไปนั้นทำให้วีได้ทราบว่าประภัสสรสำเร็จการศึกษาจากสหรัฐอเมริกาเดินทางกลับมาเมืองไทยและได้เข้าทำงานเป็นเลขานุการอยู่ในบริษัทฝรั่งแห่งหนึ่งในกรุงเทพมาเป็นเวลาก่อนหน้านั้นประมาณ1 ปีแล้วรอนยังเป็นโสดอยู่และเมื่อคุยมาถึงตอนนั้นหญิงสาวก็ถามวีอย่างเปิดเผยว่า คุณวียังคอยช่อแก้วอยู่อีกหรือคะ วีตอบไม่ได้ในทันทีเขาไม่เคยคิดว่าจะถูกถามเช่นนั้น จะเรียกว่าคอยก็คงไม่ถูกนักหรอกครับเขาตอบได้ในที่สุด คนเราจะคอยอะไรนั้นมันก็ต้องมีความหวังว่าสิ่งที่รอคอยนั้นคงจะมาถึงสักวันหนึ่งแต่สำหรับเรื่องช่อแก้วผมไม่เคยหวังไม่เคยคิดว่ามันจะเป็นความจริงขึ้นมา ก็ถ้าอย่างนั้นทำไมคุณวียังไม่แต่งงาน วียังไม่ทันจะได้ตอบคำถามนั้นบางตาก็ถูกผลักเข้ามาโดยแรงผู้ที่ก้าวเข้ามาคือนายพันตำรวจเอกดนัยผู้บังคับการตำรวจภูธรเขตผู้เป็นไม้เบื่อไม้เมากับเขา นายพันตำรวจเอกดนัยแต่งเครื่องแบบตำรวจปกติใส่เสื้อเชิ้ตแขนยาวกางเกงขายาวสีกากีที่เอวมีปืนพกกระบอกโตยัดอยู่ในซองหนังสีน้ำตาลเขาก้าวเข้ามาในห้องโดยไม่ถอดหมวกชำเลืองดูประภัสสรแวบหนึ่งไม่รับความเคารพที่วีกระทำหากแต่ส่งกระดาษแผ่นหนึ่งให้วีแล้วบอกด้วยน้ำเสียงเหมือนมะนาวไม่มีน้ำว่า ผมมาเยี่ยมคุณเสียใจด้วยแล้วก็ดีใจที่รอดมานี่คำสั่งย้ายคุณไปประจำกองบัญชาการตำรวจชายแดนสวัสดี